นี่คือเกม Toilet Tower Defense แล้ววันนี้เราอยู่ใน ใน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  map Cameraman เอช คิว ใช่ไหม
ใช่
และนี่ก็คือ Science Lab ของเรา ที่เราต้องปกป้อง แล้วเราก็จะต้องเจอกับ boss Toilet สองจุดศูนย์ สุดกากนะครับ ซึ่งเราจะผ่านได้ไหมก็ไปดูกันเลย wave สามจะมาแล้ว ตอนนี้ <coughs> เราก็มีเงินพอที่จะซื้อเจ้าบาซูก้าไปแล้ว เจ้าบาซูก้าทำงานบ้างดิ โดน firework ของพี่จีแย่งหมดเลย ไม่ใช่ firework ต้อง Sparker Cameraman จังหวะนี้นะครับ มันผ่านมาไม่ได้เลย พี่บาซูก้าของเรายังไม่ทำงานเลย เราช่วยลงมาจากตรงนั้นหน่อยได้ไหมครับ มันบังอะ ได้โปรดเถอะ อืม เรามาอัพเจ้านี่ เป็นกระบองที่มีแท่งน้ำเกลียว แท่งอะไรล่ะ เส้นน้ำเกลียว
มันเรียกว่าไม้เบสบอลหรือเปล่าพี่
อืม ก็น่าจะใช่อ่ะนะ ก็เป็นว่ามันเป็นไม้เบสบอลละกัน และตอนนี้เราก็ได้อัปเกรด P ของเรามาเป็น P ของเรามาเป็นขั้นสุดแล้ว เห็นไหมตีทีละเท่าไหร่ เออเอาเป็นว่าเรามาดูพี่บาซูก้าของเรากันดีกว่า พีเจเอานักต่อยมวยมืออาชีพมาเลย พีเจมีเงินหนึ่งพันงั้นก็เอาเอามาเลยเอามาเลยไอตัวโหดๆนั่นน่ะ เออ นั่นแหละ ส่วนทางของเรา คิดว่าอ๋อ พีเจยังมีเงินน้อยอยู่ คิดว่าเราเก็บเงินซื้อเจ้าซานิสะน่าจะดี มาเลยอีกตัว ทีนี้ไม่มีตัวอะไรหลุดเราไปได้แน่นอน ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็พี่กระบองเหล็กของเรา ไม้เบสบอลดี เราควรวางอะไรเพิ่มสักหน่อย นี่เอาตรงนี้เลย ตอนนี้กองทัพของเราสุดเข้มแข็ง ก็กำลังต่อกรกับไอ้พวก toilet สุดกระจอก ซึ่งเราก็น่าจะรอดไปได้แบบชิวๆ อัปเกรดเจ้านี่สักหน่อย เป็นแนวหน้าที่สำคัญมาก ไม่น่ามีตัวไหนหลุดรอดจากกำแพงนี้ไปได้หรอก
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้น แล้วก็ไปเล่นอะไรรอก็ได้นะ ขอยืน เอ เอฟ เค สักแป๊บ อืม กองทัพอันเข้มแข็งของเราควรมีบาซูก้าเยอะๆนะ เพราะฉะนั้นพี่บาซูก้าก็ควรมาเพิ่มแบบนี้เลย อีกสี่ตัวตัวจะเต็ม เพราะฉะนั้นเอาให้หมดไปเลยดีไหมนะ ตรงนี้น่าจะยังเหลืออีกนิดนึง ตรงนี้วางได้ อีกสองตัวที่เหลือ ก่อนจะครบสิบห้าตัวที่สามารถวางได้ เราจะวางเป็น เออ เออ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้เป็นแนวหลัง ว้าย ผ่านไปได้ไง โอเค เอาเป็นว่าไอ้ตรงนี้มันน่าจะ โอเค เดี๋ยวมันก็เลี้ยวไปเจอเจ้านั่นอีกอะ นี่จบดิ เออ ก็เอาเป็นว่ามันมีตัวหนึ่งที่สามารถรอดมาได้ ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัย แล้วก็อย่าคิดว่ากำแพงนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันหลุดรอดไปก่อนที่ผมจะวางบาซูก้า แต่ตอนนี้มันไร้เทียมทานไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็อย่ามาว่าว่ากากแล้วกันนะ boss toilet ก็มา boss toilet สองจุดศูนย์ กำลังจะมาในอีกสิบ wave นี่มันเรียกว่ากำลังจะมาได้ไหมเนี่ย ก็เป็นว่าตอนนี้เราผ่านมาประมาณ หกสิบหกจุดหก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 เปอร์เซ็นต์กันแล้ว คือมันเป็นทศนิยมซ้ำอะอย่าว่ากันเลย คนที่ไม่รู้จักทศนิยมซ้ำก็ไปเรียนมาใหม่ซะเถอะ เพราะฉะนั้นทำไมไอ้ตัวนี้มันเหมือนมันจะมายิงเราเลยหันมาทางเนี้ยวิแบบ <laughs> คือจ่อปืนมาทางนี้แบบจะยิงหัวให้เลยอะ น่านะจะเย็นกันหน่อยโอ้โหตัวนี้น่ากลัวแฮะ มันเหมือนมันจะยิงหัวกันอะ อืม อู้งานกันให้เต็มที่เลยนะเจ้าพวกนี้ ไม่ยอมยิงเลย ต้องอัปเกรดให้มัน ไม่ได้ เออได้แล้ว มันผ่านมาแล้ว boss toilet เป็นขโยงเลยพี่เจ้ช่วยด้วย มันน่าจะพอมีตัวที่หลุดรอดไปได้ คิดว่านะ เหมือนไม่เชื่อมือตัวเองอะ แล้วก็ตอนนี้ เราก็มาถึง wave ยี่สิบห้า มาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ พี่เจ
เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อ เครื่องคิดเลขแป๊บ หนึ่งร้อยห้า เออ ไม่ใช่ มันต้องสามสิบหารยี่สิบห้า เอาเป็นว่าใครรู้ก็ช่วยบอกแล้วกันนะว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ อืม เจ้าส้วมนี่เราต้องมายืนตรงนี้ นี่เป็นการนั่งโถส้วม นี่โถส้วมของคุณท่านใช่ไหมครับ ขอนั่งสักแป๊บจะเป็นไรไป ท่านเขาให้อยู่แล้ว ท่านโถส้วมมาหาตท่านโถส้วมมฤตยูครับ เออแบบนี้ไม่พอมันต้องเหยียบแบบนี้ เหยียบแบบนี้ เหยียบแบบนี้ กระทืบกระทืบ กระทืบ นี่แน่นี่แน่
กระทืบจนระเบิดเลยเหรอ
ไม่ใช่นี่เจ้าบาซูก้ามันยิงมาต่างหาก
อ๋อ ยิงใส่เจ้านายตัวเอง
แต่มันไม่โดน damage
ก็ดีแล้ว
อุ้ย Mutant Toilet ยังไม่รอดอ่ะดูดิ รู้ไหม อัน toilet อันนั้นอะไอตรงที่มันมีให้จัดแรงด้วยอะตรงนั้นอะมันมีตัวเลือดเป็นหมื่นล้านเลยนะ รู้ไหม
ไม่เชื่อ
จริงแล้วนี่มันแค่เจ็ดหมื่นเก้าหมื่นเป็นแสนอะไรแค่เนี้ยตอนนี้ก็มีเลือดสองแสนแล้ว ซึ่งบอสก็ใกล้มาเต็มทีแล้วนะครับ บอส เราจะสามารถจัดการมันลงได้ไหมโปรดติดตามตอนต่อไปไม่มีติดตามตอนต่อไปหรอกจะมาอยู่แล้วเนี่ย wave สามสิบมาไหม boss toilet มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเข้าไปเอาเข้าไปผ่านแล้วผ่านแล้ว เรียบร้อยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็แค่นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย พี่เจมีอะไรอยากพูดสักหน่อยไหมอำลาผู้ชมอ่ะ
Subscribe O P the Gamer.
บ๊ายบาย